ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาจัดเป็นปัญหาทางสุขภาพที่พบได้มากขึ้นในปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จากรูปแบบการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัล ที่ส่งผลให้เกิดปัจจัยเสี่ยงในการทำร้ายดวงตาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นกับกลุ่มอายุที่ลดลงมาด้วย ปัญหาที่พบกับดวงตามากที่สุดคือ Computer Vision Syndrome อาการตาแห้ง ตาล้า มองเห็นภาพซ้อน สายตาโฟกัสได้ช้ากว่าปกติ เกิดขึ้นจากการจ้องหน้าจอเป็นระยะเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือจอโทรทัศน์ก็ตาม ซึ่งจากสถิติในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าคนไทยมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยสูงถึง เก้า ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีต่อวัน ซึ่งจัดเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้พบปัญหานี้ได้มากขึ้น โรคตาแห้ง โรคที่ก่อให้เกิดอาการคัน ระคายเคือง หรือแสบตา ในบางรายอาจพบอาการตาแดงร่วมด้วย สาเหตุอาจเกิดสืบเนื่องจากภาวะ Computer Vision Syndrome การใส่คอนแทคเลนส์ การอยู่ในห้องปรับอากาศตลอดเวลา การผ่าตัด หรือการทำเลเซอร์ตา หากปล่อยให้ตาแห้งคงอยู่นานๆ อาจส่งผลให้เกิดภาวะตาอักเสบ และเสี่ยงต่อภาวะดวงตาติดเชื้อ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาการมองเห็นต่อไปในอนาคต โรคจอประสาทตาเสื่อม มักพบในผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป มีอาการตามัว มองเห็นภาพบิดเบี้ยว ซึ่งอาจรุนแรงจนนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นได้ในที่สุด โรคต้อกระจก เกิดจากความเสื่อมของโปรตีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเลนส์ตา ทำให้เห็นภาพมัว มีฝ้าขาว สาเหตุอาจเกิดจากการได้รับรังสี ยู วี ในแสงแดดนานเกินไป การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือโรคประจำตัวบางชนิด และด้วยสาเหตุของโรคที่เกี่ยวกับดวงตาที่ได้กล่าวมาข้างต้น จึงเป็นที่มาของการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ ที่จะเข้าไปดูแลรักษา และช่วยชะลอการเกิดอาการต่างๆเหล่านี้ได้ ด้วยสารสำคัญจากผลบิลเบอรี่ ผลไม้มหัศจรรย์ที่ช่วยทำให้ผนังหลอดเลือดฝอยที่มาเลี้ยงดวงตา มีความแข็งแรง ลดอาการตาแห้ง ตาล้า ช่วยเพิ่มการมองเห็นให้คมชัดขึ้น และมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้ ลูทีน สารสำคัญที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ มีหน้าที่สำคัญในการช่วยกรองรังสีจากแสงแดด รวมทั้งแสงสีฟ้าจากหน้าจอต่างๆ ช่วยปกป้องเซลล์ของจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลาย และจากงานวิจัยพบว่า ลูทีน ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม และลดอัตราการเกิดโรคต้อกระจกได้ดีอีกด้วย วิตามิน เอ วิตามินที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการมองเห็น ช่วยให้การทำงานของเยื่อบุตา และกระจกตาเป็นไปอย่างปกติ และยังมีส่วนช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืนได้ดียิ่งขึ้น และนี่คือบทสรุปที่สามารถตอบโจทย์โรคเกี่ยวกับดวงตาในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี